เราจะถ่ายตรงไหนถึงจะสวยถ่ายป่านี่เหรอ โอ้โหเห็นอู่ก็หมดสภาพแล้วอ่ะฮะ อยู่ลองนั่งไปอู่สิ ปอดไปนอนอู่สิลูก นอนอู่สิ นอนถ่ายคลิปไง นี่นะคะพาบ่าวฟอร์ดมาเที่ยว ดูนะคะมาแดนพม่าเลยนะป้าจะนั่งรออยู่ตรงนี้หรือจะไปตรงนู้นด้วยกัน <laughs> โอ้ยรอตายเลย นั่งรอตรงนี้ค่ะเขาบอกแดดร้อน เมย์ก็ไม่ได้เอาหมวกมาด้วยนะเนี่ย โอ้ยน่ากลัวจังรถอ่ะ เข้าไปตรงนี้ เดี๋ยว
มันมองฟ้านี่จะเห็น รถไฟ
รถไฟก็ไม่มานี่ทางรถไฟนะคะทุกคน ก็เป็นปลาเนาะ อันตรงนั้นน่าจะเชื่อมไปทางรถไฟได้นะเดี๋ยวต้องไปถ่ายทางรถไฟตรงนั้นนิดนึง อยู่ตรงนี้ก็ถามไม่ได้นะคะว่ารถไฟจะมากี่โมงไม่มี เรามาถิ่นสมุทรสาครนะคะเนี่ย เห็นนะใส่ส้นสูงมาด้วยอันนั้นเมย์เดาว่าเป็นทางเข้านะเดี๋ยวเมย์จะเข้าไปทางรถไฟดูนะคะพี่น้องคิดว่าเป็นป่า ดู ร้านอาหาร นี่ตรงนี้เราน่าจะเดินเข้าไปได้นะ ร้านอาหารไม่มีคนอยู่นะคะพี่น้อง เจ้าของก็ไม่มาอ๋อ เดินตรงนี้ดีกว่าซะฮะ เออ มาแล้วผู้ช่วยมาแล้ว ปึ๊บ โอ้ยพี่น้องมาต่างจังหวัด โอ้สวยอยู่ นะคะบรรยากาศต่างจังหวัดนะคะทุกคน เสียงนะ ตรงนี้เมย์จะไม่รู้ว่ารถไฟมาตอนไหนนะคะ นี่ ยาวมากเลย ถ้ารถไฟมานี่ทิ้งกล้องเลยนะคะ <laughs> หนูจะเข้ากล้องเหรอคะ อันนี้ข้างหน้าคืออะไร ฮะ ข้างหน้าสวยกว่าข้างหลังไม่สวยเท่าไหร่ นี่นะคะในเขตมหาชัยนะคะตรงนี้นะคะ แดดเปรี้ยงมากเลยค่ะพี่น้อง ต้นนี้ต้นอะไรด้วยขอไปดูใกล้หน่อยสิ ดอกพิกุลค่ะทุกคน เป็นต้นมะนาว มะนาว ก็บ้านพี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ตรงนั้น โอ้โหแดดเปรี้ยงๆ3 นาทีพอตรงนี้สวยกว่าอ่ะ อันนี้ทางรถไฟมหาชัยนะคะพี่น้อง บ่าวกอดนะคะ นางก็นอนโอบพม่านะคะนี่เอาหันหน้ามาค่ะ โบกมือสิ โบกมือหน่อย โอเค โมเมนต์นอนโอบ มันก็เขียวดีอยู่แต่ถ่ายเอาอะไรวะเนี่ย ถ่ายเอาอะไรวะถ่ายคลิปช็อตไป เออ ทางรถไฟนะพี่น้อง